นี่จะจับไอ้จับมา โอ้ย จับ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  จับทั้งสองคนเลยมึงเหรอ
ไม่จัดคือกันจิล่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ต้องเอาไปนอน
อืม
ว่าให้ให้เพิ่นเล่นอยู่ในนี้ครับ
เออ มาบ่นี่ เอาไว้กับยายเหรอ เฮ้ยมึงก่อนปุ่นปุ่นสวัสดีจ้ากันจ้าจ้ายายกัน บ่นอนพี่น้อง คุณเฮ็ดจังไหนจะบ่นอนคุณ เออดีจ้าวันนะ เอาน้องเพชรมาดีจ้ากัน โอ้ยโอ้น้องเพชรเห็นไอโอโต้มาแล้ว เฮ็ดแนวกินกัน ยังอ่ะ เอามามาแกงเฮา ได้อะไรมากินนะคะ
ลูกชิ้นไก่ย่าง
โอ้มีไก่เอาส้มตำมาฝานแม่เออฝานมาแล้วก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้แจงแม่แตน
โอ้ ฮะ
แม่แตนเป็นคนแจง
ตำเคียง
แม่แตนไหนนี่ไงแม่แตน
ตำเคียงตำเคียงช่างจะมากินข้าวแล้ว
กลับเองแล้วใช่ไหมคะ